Lekky Guide ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้มาเห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ที่สองตายายวัย 60 กว่าๆจะช่วยกันปลูกมันสำปะหลังเป็นสิบสิบไร่กันเอง2คนโรตารี่ยกร่องนั่งปลูกตัวนี้นะคะ ในวันที่เล็กมาส่งงานให้ลูกค้าได้มาลองประกอบให้ลูกค้าดู แต่มันยังมีข้อที่ยังไม่โดนใจ Lekky Guide นะคะ เนื่องจากเราขึ้นแบบโดยใช้รถแทรกเตอร์ 27 แรงซึ่งมีตัว draft control นะคะพอเอามาใส่กับ 24 แรงจึงทำให้แขนกางยืดเกินไปค่ะ วันนี้นะคะ Lekky Guide ก็เลยจะมาแก้ไขงานนะคะ โทรมาถามลูกค้าว่าอยู่ที่ไหนลูกค้าบอกว่าปลูกมันอยู่ในไร่ ดีเลย Lekky Guide อยากเห็นไร่ของลูกค้าเลยบอกให้ปัก GPS มาเลย แต่ดูเส้นทางที่ไปสิคะ Lekky Guide ก็ขับไปไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะมีที่ให้ทำไร่ได้ด้วยหรอ มันเป็นเหมือนป่ามากเลย แต่พอหลุดจากป่าเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เจอพื้นที่โล่งสำหรับทำการเกษตรเลยค่ะ พอเล็กไปเห็นลูกค้าที่กำลังปลูกมันสำปะหลังกันอยู่2คนทำให้เล็กรู้สึกอิ่มเอมใจมากเลยค่ะ ลูกค้าวัย 60 กว่าๆแล้วนะคะ สามารถปลูกมันสำปะหลังได้เป็นสิบสิบไร่ ปลูกมันกันเอง2คนได้ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ เล็กดีใจที่เห็นโรตารี่ยกร่องนั่งปลูกของเล็กนะคะ ไปช่วยเหลือเรื่องการเกษตรของลูกค้าให้ง่ายขึ้น ลดต้นทุนในเรื่องจ้างเขามายกร่อง ลดต้นทุนในการจ้างคนมาปลูกนะคะ แล้วก็ยังทำกันได้เอง2คนตายายนะคะ ยุคนี้สมัยนี้เราต้องเข้าใจนะคะ ลูกหลานเขาก็มีภาระที่จะต้องทำกินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าทำให้เรื่องการเกษตรง่ายที่สุดสำหรับเราอะไรก็มีความสุขและออกมาดีค่ะ ถูกใจเราด้วยนะคะ และรู้ไหมคะ เคล็ดลับของการปลูกมันสำปะหลังด้วยโรตารี่ที่ปั่นให้ดินร่วนซุยนะคะทำให้หัวดกออกดีด้วยค่ะ ใครซื้อโรตารี่ยกร่องนั่งปลูกของ Lekky Guide ไปนะคะ เทคนิคบอกหมดค่ะ ด้านหน้าโรยปุ๋ยรองพื้นก้นหลุมด้วยนะคะ พอโรยมาเฉพาะร่องที่เราจะปั่นขึ้นร่องเท่านั้นค่ะ ปุ๋ยก็จะไปอยู่ในร่อง โรตารี่จะทำหน้าที่ปั่นดินให้ร่วนซุย และยกร่องขึ้นมานะคะ เจ้าโรตารี่ยกร่องนั่งปลูกตัวนี้นะคะ เหมาะกับดินทรายหรือดินร่วนปนทรายนะคะ ดินเหนียวดินแข็งไม่เหมาะนะคะแต่การที่จะทำให้โรตารี่ยกร่องขึ้นร่องได้สวยนะคะ เราจะต้องเตรียมดินให้ลึกพออย่างน้อย 30 เซนค่ะ เพราะว่าตัวร่องนะคะ เล็กจะทำขนาดปรับขนาดได้ 50 ถึง 70 เซนและสูง 30 เซนค่ะ ระยะห่างอยู่ที่ลูกค้านะคะ จะปลูกแบบชิดหรือจะปลูกแบบใช้รถแทรกเตอร์เข้าร่องค่ะ ที่มีหินนะคะ ก็ไม่ควรใช้โรตารี่ยกร่องนั่งปลูกตัวนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าสนใจอยากได้น้องไปช่วยทำงานที่บ้านนะคะ ก็อยู่ที่ 38,000 บาทนะคะ ไม่รวมค่าขนส่งเนาะ ลูกค้ามารับเองหรือให้เล็กไปส่งให้ ถ้าเล็กไปส่งให้ก็คิดค่าน้ำมันไปกลับตามจริงค่ะ ถ้าถามว่าปลูกด้วยการใช้โรตารี่ยกร่องนั่งปลูกแบบนี้ปลูกได้เร็วไหม ก็ไม่เร็วนะคะ ในความรู้สึกของเล็กนะคะ ปลูกได้เรื่อยๆ แต่ได้นานๆ ได้ปริมาณที่เยอะค่ะ ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อยล้า ไม่ต้องปวดขาเดิน ไม่ต้องปวดหลัง เวลาที่เราก้มปลูกเท่านั้นเองค่ะ แล้วปลูกวันหนึ่งได้กี่ไร่เหรอคะ อยู่ที่เราค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามีตัวนี้เราจะทำกันเองได้2คนค่ะ แต่ถ้าสมมุติเรามีคนช่วยในเรื่องการตัดท่อนพันธุ์ การเอาใส่ตะกร้าหรือแช่น้ำยามาหรือเอามาส่งให้เราที่ไร่ แล้วคนปลูกมีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวก็เร็วขึ้นค่ะ ดูสิ คนขับไปยิ้มไป คนสร้างให้เอาไปใช้จะไม่ภูมิใจได้ไงคะ คนทำแทนที่เขาจะเหนื่อยแต่เขายิ้มแบบมีความสุขอะค่ะ มันเป็นความสุขที่ Lekky Guide แบบปลื้มใจมากๆเลยนะคะ เคสนี้เป็นตัวแรกของ Lekky Guide นะคะ เราก็ทำการแก้ไขนะคะ ให้ระดับของเราใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใส่ทั้งรถไถรุ่น B และรุ่น L สนใจก็สอบถาม Lekky Guide ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ